แล้วก็ส่วนผสมของเราจะเป็นน้ำผลไม้ไอ กับ นมวิตาเก้น1ขวดเล็กนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีผสมกันนะครับผม ครับผมปลานิลหนึ่งแต้มครับ นี่ไซส์สวยนะครับผมปลานิลครับผมน่าจะไซส์5นิ้วได้ครับ5นิ้ว สวัสดีครับพี่ๆน้าๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเราในวันนี้นะครับผม วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับช่อง Pek Fishing นะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้พาพี่ๆน้าๆมาออกหมายตกปลาที่ หมายคลองเปรมนะครับผม วันนี้มา ผมมาถึงหมายก็ประมาณ 7:30 นะครับผมลงเบ็ดก็เสร็จก็ประมาณเกือบ 8 โมงครับ เดี๋ยวพิกัดหมายยังไงเดี๋ยวผมจะปักหมุดมาให้ใต้คอมเมนต์นะครับผม สำหรับเหยื่อวันนี้ผมผสมมาจากบ้านนะครับผมทำ หมักมาจากบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีผสมเหยื่อนะครับผม ดูนะครับ สำหรับเหยื่อของเราวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาชมวิธีการ ผสมเหยื่อนะครับผม พรุ่งนี้ผมจะออก เราจะมีไปออกหมายกันนะครับผม ผมก็จะใช้เป็น ลำสดนะครับ1 กิโลครับอันนี้ แล้วก็ ขนมปัง1ถุงครับก็ประมาณ7ขีดนะครับ แล้วก็จะเป็น กะทิอบแห้งนะครับ ที่มะพร้าวอบแห้ง แล้วก็ส่วนผสมของเราจะเป็นน้ำผลไม้ กับ นมวิตาเก้น1ขวดเล็กนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีผสมกันนะครับผม อันนี้ลำเราก็1กิโลนะครับใส่ไป แล้วก็ เป็น กากมะพร้าวอบแห้งนะครับผม อันนี้ผมจะใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ ขนมปังนะครับ ขนมปังสด เดี๋ยวลองใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม ครับพอได้ คลุกเคล้าเข้ากันเสร็จแล้วครับเราก็จะใส่น้ำผลไม้ไปก่อนครับ เทใส่แก้ว ใส่ขันหรืออะไรก็ได้ครับ ไปก่อน ก็ วิทาเก้นครับผม หรือถ้าใครไม่มีกากมะพร้าวอบแห้งก็ใส่เป็น น้ำกะทิสดก็ได้นะครับผม มันก็ จะเหมือนกันครับ คนๆให้กันให้เข้ากันหน่อยครับ ก็ เทลงไปเลยครับ ยังนี่ ก็ใส่ไปหมดเลยครับ ครับ พอเสร็จแล้วเราก็ จะเอาใส่ถังไว้นะครับ พรุ่งนี้เราก็พร้อมออกหมายครับผม ครับผมก็จะได้ประมาณนี้ครับผม กลิ่นหอมๆยั่วๆเลยครับ ครับ เหยื่อการผสมเหยื่อของเราก็ จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวยังไงเราก็ ไป ลุ้นกันเลยครับว่าจะมีผลงานให้พี่ๆน้าๆได้รับชมกันมากน้อยเพียงไรนะครับผม มาแล้วครับผมแต้มแรกครับผม เพิ่งลงเบ็ดไปได้10 นาทีนะครับแต้มแรกมาแล้วครับผม มันๆครับ ตะเพียนอีกหนึ่งแต้มครับผม ปลานิลอีกหนึ่งแต้มครับผม ครับผมปลานิลหนึ่งแต้มครับ
อ่ะ ถนนใหญ่มันออกไปตรงไหนเหรอ
จะไปไหนครับ
ออกไปซอยไหนถนนใหญ่
พี่จะไปทางไหนจะไปไหน
จะไปถนนใหญ่อ่ะ มันออกไปทางไหนได้ ถนนเส้นนี้อ่ะ
อีกหนึ่งแต้มครับผมเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้มันถึงสะพานแล้วครับ พี่จะเอาไป ครับผมใส่ที่สวยอีกหนึ่งแต้มครับผม ตอนนี้ก็9 โมงแล้วครับผมไงเราก็ไปลุ้นกันต่อครับ ครับ ตะเพียนไซส์ที่สวยครับผม ตัวนี้ไซส์สวยนะครับผมปลานิลครับผมน่าจะไซส์5 นิ้วได้ครับ5 นิ้วครับ
ชนะเข้าไหม
พอได้อยู่ครับ
ตกกระปิวไอ้จ็อกเกอร์กวนนี่กัน
<laughs>
เยอะนะจ็อกเกอร์เนี่ย
ซ็อกเกอร์เยอะครับ
ขึ้นดูขึ้นบดขึ้นนี่มีแต่จ็อกเกอร์นะ ขึ้นน้ำอ่ะ
นี่ก็พอได้วัดอยู่ครับ แต่ก็กินห่างหน่อยครับ
ไอ้นี่มันกวนจ็อกเกอร์มันกวน
ซ็อกเกอร์กวนนะ
ถ้ามันได้เข้า แล้วมันก็นอนรอนั่นน่ะนอนทับไปนั่นน่ะ
<laughs> นอน นอนนอน
ปลาอย่างอื่นก็ไม่อยากจะเข้าแล้ว
นะลงไหนบ้างมาบ้างนะครับ
ฮะ
ไปลงตรงไหนมาครับ โอ้ตรงใกล้ๆเนี่ยเหรอ
ขังลมอยู่ตรงนี้แหละ ได้5-6ตัวนี่แหละแต่ลงทีไรก็จ็อกเกอร์เข้าก่อนทุกทีอะ
<laughs>
จ็อกเกอร์กวน
จะกลับแล้วเหรอครับ
เดี๋ยวไปดูทางนู้นเนี่ย
อ๋อ
เล่นตรงนี้จ็อกเกอร์เยอะจ็อกเกอร์กวนเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวถ้าจ็อกเกอร์ไม่เข้าก็ไม่ได้วัด ไอ้ปลา ยังไม่ได้เข้าเลยจ็อกเกอร์เข้าก่อนนะ
ซ็อกเกอร์เอาไปก่อนเนี่ย
ดึงมาเบาอ่ะแงกแงกแงกจมไม่จมถอนให้ถอนเลย
<laughs> ครับผม มันหมานครับผม เดี๋ยวครับผม อีกหนึ่งแต้มครับผม ไซส์ก็สวยอยู่ครับผม นะครับ ตะเพียนไซส์สวยอีกหนึ่งแต้มครับผม ไอ้แต้มที่แล้วผมทำหลุดมือตกน้ำนะครับ วันนั้นตัวใหญ่เลยครับ เสียดายครับ แล้วก็ไปลุ้นกันต่อครับผม โอ้โห อันนี้ไม่ได้เกี่ยวปากแล้วครับ เกือบไม่ได้ครับผม แต่ที่สวยครับอีกหนึ่งตัวครับผม โอ้โห หอยยังกินนะ เกินไป หอยยังกินครับผม แล้วก็ผมอีกหนึ่งแต้มครับผมไซส์ที่สวยครับ ตอนนี้ก็ 10:30แล้วครับผมเดี๋ยวอีกสัก ชั่วโมงเดี๋ยวผมก็จะเก็บของกลับแล้วครับผม สัก 11:30เดี๋ยวผมก็กลับแล้วครับผม ไงก็ไปลุ้นกันต่อครับ ครับผมตะเพียนอีกหนึ่งแต้มครับผม ไซส์สวยมาหน่อยครับผม ตะเพียนอีกหนึ่งแต้มครับ สายๆมามีแต่ตะเพียนนะครับผมวันนี้เริ่มเงียบแล้วครับนะ ตอนนี้ก็เวลา 11 โมงนะครับผม มัน เห็นเงียบมา 10 จะ 20 นาทีแล้วผมก็เลยว่าจะเก็บของกลับเลยครับผม เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆนะไป ดูปลารวมแล้วก็ บรรยากาศหน้าหมายนะครับผม เดี๋ยวพิกัด หมายเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลารวมกันก่อนครับผม ครับผมปลารวมของเราก็ จะได้ประมาณนี้ครับผม10 กว่าหางครับ มีปลานิลไซส์สวยๆอยู่ครับผม3 แต้ม4 แต้ม วันนี้ก็ปลานิลเยอะครับผมมีแค่ตะเพียนแค่4 แต้มครับผมผมทำหลุดมือไป แต้มหนึ่งครับ <laughs> ตะเพียน แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม8 โมงถึง11 โมงนะครับผม ถือว่าโอเคครับผม ครับบรรยากาศมาหน้าหมายของเราก็ จะประมาณนี้ครับผม ก็มีร่มให้นั่ง อยู่นะครับผม ตั้งแต่ผมมาก็ยังไม่มีแดดนะครับ ครับแล้วก็ มาสรุปกันเลยนะครับผม วันนี้ผมก็มาถึงหมายก็ประมาณ 7:30 นะครับลงเบ็ดลงอะไรเสร็จก็8 โมง ก็11 โมงแล้วผมก็ว่าจะเก็บของกลับ ตอนนี้ก็ วันนี้ก็ถือว่า ผลงานโอเคนะครับผม ไม่เงียบไม่เหงาครับปลานิลก็ไซส์ที่สวยครับผม ก็มีเงียบมั่ง10 นาที15 นาที20 นาทีครับ แต่ก็ไม่เหงาครับผมถือว่า โอเคแล้วครับวันนี้ ได้10 กว่าแต้ม ครับเวลาไม่กี่ชั่วโมงครับ ครับ ผมก็รบกวนพี่ๆนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอฝากช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ